เมาท์เผาขน อุ้ย ร้อนร้อนอุ้ย
จากนางก็ต้องสั่งเสียโอ้ไม้เดียที่รักของฉัน
ช่วงเมาท์เผาขนวันนี้ นักร้องพระเอกลิเกหน้าหวานขวัญใจแม่ยกกุ้ง สุธิราช อาร์ สยาม เจ้าของเพลงล่าสุดพี่ไปหลายวันที่ร้องคู่กับวิริดาวงศ์เทวันอาสยามน้องสาวคนสวยในอัลบั้ม The Man City Lion Project ชายเมืองสิงห์จะมาเมาท์เผาขนนักร้องคนไหนและเรื่องอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมกุ้ง สุธิราช อาร์ สยามครับวันนี้นะครับผมจะมาเมาส์ คนที่ผมสนิทคนหนึ่งเป็นพี่ชายที่นิสัยน่ารักมากนะครับผู้ชายคนนี้นะครับเตะฟุตบอลกับผมบ่อยมากด้วยเหมือนกันคนคนนั้นคือพี่บ่าววีครับผม
แหมพี่กุ้งครับที่แท้ก็มาเมาส์กลุ่มสมาคมคนชอบเล่นฟุตบอลอย่างพี่บ่าววีอาร์สยามนั่นเองแต่จะเมาส์เรื่องอะไรนั้นไปชมกันต่อเลยครับ
พี่บ่าววีนะครับต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่เล่นฟุตบอลดีมากนะครับทีมเขานี่ก็เป็นทีมที่มาตรฐานมากเวลาเล่นกันนี่โอ้ยชงเช้งชงเช้งหมดเลยเพราะว่าแกส่งสำเนียงใต้กันนะครับ <laughs> คุยกันบางทีเราก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
แหมกุ้งครับที่พี่บ่าววีเขาส่งสำเนียงใต้แหลงกันนั้นมันเป็นแผนครับคู่แข่งจะได้ฟังไม่รู้เรื่องทำให้คาดเดาเกมไม่ถูกยังไงล่ะครับคุณกุ้ง
แต่พี่บ่าวเนี่ยเล่นได้เฉพาะแดนกลางนะครับวิ่งแดนหน้าไม่ได้เลยนะครับเล่นกองหน้าไม่ได้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าพี่บ่าวเนี่ยแกจะล้ำหน้าบ่อยมากเพราะว่าฟันแกจะล้ำหน้าครับฟันแกจะล้ำหน้าครับมันเลย ไม่สามารถที่จะไปทำประตูได้ครับ
อ้าวกุ้งครับฟุตบอลเขามีแต่วิ่งล้ำหน้าแต่นี่ว่าพี่บ่าววีเขาฟันล้ำหน้าอย่างนี้ต้องให้พี่บ่าววีเขาออกมาอธิบายหน่อยแล้วล่ะครับว่าฟันล้ำหน้าจริงหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีครับบ่าววี อาร์ สยามครับโอ้ยกุ้งก็เกินไปนะน้องนะ ความถนัดพี่มันอยู่กองกลางอะ จับไปกองหน้ามันก็แย่งตำแหน่งกุ้ง สุธิราชยังไงไม่รู้
นั่นที่พี่บ่าววีก็ชอบเล่นกองกลางเพราะอยากให้กุ้งได้เล่นกองหน้าจะได้ไม่แย่งตำแหน่งกันแม่เป็นพี่ที่ช่างเสียสละจริงๆนะครับพี่บ่าววี
ล้ำตรงไหนกุ้ง ฮะ ล้ำยังไง อย่างนี้ก็ตายดิอย่างนั้นโรนัลดินโญ่ก็ล้ำตลอดเลยดิ อ่ะพี่ไม่เล่นหน้าแล้วกันกลัวล้ำหน้าเหมือนที่น้องกุ้งว่าครับ
แม่จริงด้วยครับพี่บ่าววีฟันพี่มันล้ำหน้าตรงไหนไม่เห็นจะล้ำหน้าเลยสักนิดเดียวแต่ผมว่าพี่บ่าววีระวังเวลาเข้าบอลหน่อยแล้วกันนะครับพี่เพราะกลัวฟันพี่จะไปเฉาะหน้าคู่แข่งเขานะครับเมาเผาขนครั้งต่อไปนักร้องคนไหนจะมาเมาใครและใครจะโดนเมากันบ้างอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ เมาท์เผาขน อุ้ย ร้อนร้อนอุ้ย